สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยทีเด็ดเฮียเหมา วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลโคปาเดลเรย์สเปน รอบชิงชนะเลิศคู่เรอัลเบติสพบกับบาเลนเซีย ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสามตรงของบ้านเราครับ เจ้าบ้านเรอัลเบติสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซีย สถิติการพบกันของทั้งสองทีม สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นเรอัลเบติสชนะ สาม บาเลนเซียชนะ สี่ และเสมอกันไป สาม เกมครับ เจ้าบ้านเรอัลเบติสสถิติ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการเป็นการชนะ สี่ เสมอ สาม และแพ้ สาม ผลงานก็นิ่งๆตามทรงของทีมครับ มาฝั่งของทีมเยือนบาเลนเซียกันบ้าง สถิติ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม สำหรับบาเลนเซียถือว่าผลงาน drop ลงไปมากนะครับ จากสถิติของทั้งคู่ เฮียขอเอียงไปที่เรอัลเบติส ถ้าว่ากันด้วยในเรื่องของมาตรฐานฟอร์มภาพรวมในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมกันดู ต้องบอกว่าเรอัลเบติสในฤดูกาลนี้มาตรฐานของพวกเขาถือว่าค่อนข้างดูดีกว่าบาเลนเซียอยู่พอสมควรเลย โอกาสที่จะคว้าแชมป์มีมากกว่าบาเลนเซียแน่นอน สรุปแล้วเฮียเหมาคนนี้ขอพาทุกคนเลือกเชียร์เรอัลเบติส